สวัสดีค่ะ แซ่บแบบ MOM วันนี้เอาดอกไม้สีม่วงมาฝากค่ะ นะคะ สวยงามไหมคะคุณ เนี่ยค่ะ ดอกไม้สีม่วงนะคะ กำลังออกช่ออวดสีสันเลยค่ะ สวยงามมากเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เห็นไหม ชัดๆเลยนะคะ ติ๊กไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าดอกอะไรนะ แต่มันเป็นช่อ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 ค่ะ เห็นไหม เนี่ยค่ะ นะ สีม่วงเต็มต้นเลยคุณ เขาจะออกเป็นช่ออย่างนี้ค่ะ เห็นไหม เป็นช่อแบบสวยงามมาก เอาดอกสีม่วงมาฝากนะคะ วันนี้ ทุกคนจะสดชื่นสดชื่นนะคะ นี่ค่ะ มาต่อเลยค่ะ เห็นไหม เขาสวยมากเลยค่ะ